สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับหมวดกางเกงทรงกระโปรงนะคะหรือว่าจะเป็นกางเกงทรงคูรอตนะคะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 150-180 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะขออนุญาตประมาณการนะคะ36 บาทค่ะ โปรดีๆวันนี้เราขอโปรทั้งวันค่ะคุณลูกค้าจาก10
ใช่ค่ะ
รายการรายการที่ 2 วันนี้ค่ะเป็นกางเกงทรงกระโปรงหรือทรงคูรอดจากปกติราคา 6,500 บาทคุณภาพเกรด A ไม่ใช่เกรด A ธรรมดาค่ะคุณลูกค้าจ๋า AA เลยก็ว่าได้นะคะเอาไปเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าเหลือ 5,000 บาทค่ะ จาก 6,500 ลดไป 1,500 บาทค่ะ เหลือ 5,000 บาทค่ะ จากต้นทุนชิ้นหนึ่ง36 บาทลดเหลือ
27 บาทค่ะ
27 บาท 7A เยอะๆค่ะ ฟังกติกาดีๆคนลูกค้าจ๋า65 ไม่ขาย65 นี่ไม่ใช่65 บาทนะ 6,500 บาท
500 บาท
ไม่ได้ขายค่ะขายเพียง 5,000 บาทเท่านั้นลดต่อกระสอบ 1,500 บาทบาทคือลดหลายแท้
ลดเยอะมาก
เหลือกี่ลูก
ไม่เยอะค่ะ
เหลือเท่าไหร่
ไม่เยอะค่ะ
เหลือกี่ลูก
น้อยมาก
เหลือกี่ลูก
ไม่กี่ลูกแล้วค่ะ
เหลือประมาณ5ลูกเท่านั้นใครเร็วใครได้ขอกระดาษค่ะขอกระดาษจ้าขอรหัสจ้าขอรหัสจากสีแดงมานำเด้อเป็นซามูไรเด้อเป็นซามูไรเด้ออ่ะคุณลูกค้าจ๋าต้องแจ้งคุณลูกค้าก่อนนิดนึงว่ารหัสตัวนี้เราขออนุญาตคืนกำไรนะคะคุณลูกค้าจะคืนกำไรนะ65ไม่ขาย น้ำค่ะ
ค่ะ
รหัสอีกสักรอบจ้า
BUC 314J ค่ะลูกค้าจ๋า
BUC
314J ค่ะ
เป็นรูปซามูไรหรือนินจาก็ได้จะเรียกซามูไรก็ได้จะเรียกนินจาก็ได้ค่ะคุณลูกค้าจันรหัส
ได้ค่ะ
BUC 314J ค่ะ
314J ใครไม่ตบเราตบเอง
เมื่อกระดิ่งบาวาง <laughs> คุ้มมากนะคุณลูกค้าจะเป็นทรงคูรอดนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะลูกค้าค่ะมีทั้งสั้นทั้งยาวค่ะแต่สั้นไม่ใช่ว่าสั้นแบบว่าสั้นเลยนะลูกค้าค่ะจะเป็นประมาณสั้นเข่าประมาณเข่าประมาณ3ส่วน4ส่วน5ส่วนค่ะลูกค้าค่ะมาในนี้และที่สำคัญ มากๆก็ลูกค้าจ๋าเป็นงานเกรด A ค่ะเปอร์เซ็นต์เสียหาย 5-15% ค่ะเปื้อนดำมีเจอแต่อาจจากที่หยิบรีวิวนี่ยังไม่เจอตัวไหนเปื้อนเลยนะเปียวค่ะแต่ก็เจอบ้างนะคะเจอบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพูดหมดแล้วเนาะ
สวยหมดแล้ว
พูดหมดแล้วเอาตั้งแต่รายการแรกจนถึงสุดท้าย
จบไลฟ์ค่ะ เพราะว่าอัดอั้นตั้งแต่พี่แอลเปิดรายการแล้ว
คือยาวมาก
<laughs> ยาวมาก ประมาณ5 นาทีได้
ส่งคูรอดค่ะคุณลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะเหลือ 4-5 ลูกเท่านั้นไม่แน่ใจว่ากระสอบรีวิวนี้จะไปอยู่จังหวัดอะไร
อ่ะ
อยู่ตำบลที่ไหน
ค่ะ
อยู่อำเภออะไรค่ะคุณลูกค้าจ๋า F ก่อน F ได้เลย 6,500 บาทไม่ต้องโอนมาเด้อ โอน 5,000 สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ
ค่ะลูกค้าคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ซื้อเพียง 4 กระสอบเท่านั้น 4 กระสอบค่ะลูกค้าจ๋าจ่ายยอดเพียง 20,000 บาท ถ้าคิดเป็นเลขกลมๆนะ
เลขกลมๆค่ะ
4 กระสอบจ่าย 20,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าค่ะถ้าเป็นราคาปกตินะ
ปกติค่ะ
เท่ากับลดไปเลย 6,000 บาท ลูกค้าค่ะ
ลดเลย
4 กระสอบลดไปเลย 6,000 บาท สุดคุ้มมาก
4,000มัน65ลด6,000ถูกไหมคะ1,500ถูกแล้วขอโทษเอาใหม่เอาใหม่ขอโทษเอาใหม่อีกรอบ เอาใหม่อีกรอบ
ค่ะ
เอาใหม่อีกรอบ
4 กระสอบสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะ เท่ากับได้ส่วนลดไปเลย 6,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋า 6,000 บาทจากปกติจ่ายยอด
6,000 บาทค่ะ
26,000 บาทนะคะ
โอ้
จ่ายยอดถ้วนๆเลย
ทวนมาก
20,000 บาท ลูกค้าค่ะได้ไปเลย 4 กระสอบค่ะ
ใช่ ค่ะคือยั่วมากคุ้มมากค่ะคุณลูกค้าจะ
ใช่ค่ะ
F ก่อนได้ก่อนใหม่มากอ่ะ
ไม่พี่แอว
ใหม่สะอาดมากเอาไป match ใส่กับอะไรก็ได้ค่ะคุณลูกค้าจะขายแฟชั่นคุณผู้หญิงอยู่แล้วอย่าพลาดนะไม่เจอแบรนด์เหรอทำไมพี่เจอแบรนด์เยอะจังเอาไปต่อที่
พี่แอวอันนี้ทำไมน่ารักจัง
GU
อีกข้างหนึ่งเป็นพีช
อ๋อน่ารัก
อีกข้างหนึ่งเป็นเรียบ น่ารักมาก
เก๋มาก
เก๋
เก๋มากอย่ารอช้าค่ะไม่แน่ใจว่ากระสอบนี้จะเป็นของคุณลูกค้าท่านไหน 4-5 ท่านนะตอนนี้
อ่า
พี่ว่านะใครคนหนึ่งแหละที่ได้ไป
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋า F ก่อนได้เปรียบค่ะคุณลูกค้าจ๋า CF ได้เลย65ไม่ต้องโอนมาค่ะคุณลูกค้าจ๋าจ่ายยอดเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่เป็นสมาชิกแล้วนะ ลูกค้าค่ะลูกเดียวก็จ่ายแค่ 5,000 บาทเท่านั้น แต่ใครถ้าใครยังไม่เป็นสมาชิกค่ะลูกค้าจ๋ารายการข้างหลังเราประมาณ 2 4 6 8 9 รายการ
9หรือ 10
ลูกค้าค่ะ 9 รายการนะคะใครที่แบบอยากได้นะคะ
9 รายการ
ราคาโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อรวมกันได้นะ ให้ครบ 20,000นะคะลูกค้าค่ะซื้อรวมกันได้ครบ
ได้ค่ะ
20,000 ได้ในราคาโปรโมชั่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะน้ำเหมือนวันนี้เราไม่ได้มาด้วยกัน
ใช่จริงๆ
เรามาคนละวัน
พี่แอลเริ่มแปลกๆนะเราอะ
<laughs> ยังไงแล้วค่ะคุณลูกค้าจาก CF รายการนี้ไปก่อนสินค้ามีจำนวนจำกัดคุณลูกค้าจ๋าอย่าไปรอถึงสิ้นเดือนนะ
ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ว่าเดือนนี้มีเวลาอีกตั้ง29วันนะคุณลูกค้าจ๋าไม่ใช่นะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดค่ะคุณลูกค้าจ๋าเหลือ 4-5 กระสอบเท่านั้นอุ๊ยเอาไปเก็บไว้ ลดเยอะค่ะน้ำค่ะ
ลดเยอะ
1,500 บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง36 บาทเลย27 บาทขายจ้ะน้ำค่ะ
เอาจริงๆนะพี่แอลตัวนี้ได้ตั้งแต่150เลย
ได้ค่ะ
150 180 200 250ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดค่ะ แต่ขายตัวละ100ยังคุ้มเลยค่ะพี่แอลค่ะเพราะว่าต้นทุนเหลือประมาณตัวละ27
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้น สั้นยาวค่ะค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเกรด A ชอบอ่ะงานญี่ปุ่นด้วย
ชอบเนาะน่ารักมาเลย
น่ารักมาก
ทรงคูรอทรงกระโปรงคุณลูกค้าจะเอาไปไลฟ์สดขาย
อ่ะได
ช่อง้ ทาง TikTok ทุกวันนี้แรงมากหรือว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็ได้ค่ะหรือลงตลาดนงตลาดนัดได้หมดเลยค่ะขึ้นหงขึ้นห้างได้หมดเลยค่ะเอาง่ายๆเป็นที่นิยมสำหรับบ้านเรานะคะ
พี่แอลดูค่ะ สวยเนาะ
สวยอันนี้
สวยเลย
ของพี่สวยกว่า
เอา
ไซส์น้ำด้วย
อ่า
ไซส์น้ำด้วยค่ะทรงแบบนี้มีเข็มขัดแบบนี้มาให้ด้วยนะคะเรื่องไซส์ขออนุญาตสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่หลักๆประมาณ M
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเอวของเขาส่วนมากจะเป็นเอวยางยืดหรือว่าจะเป็นเอว free size ค่ะคุณลูกค้าจ๋าด้านหน้า ตัวนี้เป็นผ้าป่านด้วยเป็นผ้า cotton ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นเอวยืดแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสวยมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะเอาจริงๆตัวนี้ไม่มีโปรโมชั่นมานานมากแล้ววันนี้
นาน มากๆค่ะ
บัคค่ะมาจัดโปรให้ลูกค้าแล้วคืนกำไรให้ลูกค้าเลยไม่ว่าจะเล่นอยู่แล้วก็ดีนะคะหรือว่าใครที่อยากลองขายนะคะตัวนี้นะคะเสริมเข้าไปนะแนะนำเลยกระสอบละ 5,000 บาทเท่านั้นปกติราคา 6,500 บาทก็คุ้มอยู่แล้วคุ้มมากๆค่ะลูกค้าค่ะยิ่งมาจัดโปรแบบนี้สินค้ามีไม่เยอะช้าหมดนะคะ
ใช่ ค่ะคืนจริงๆคืนแล้วก็คืนวันที่1ด้วยค่ะน้ำค่ะวันหวยออกนะคุณลูกค้าจ๋าหวยยังได้ลุ้นนะแต่รหัสนี้ไม่ต้องลุ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าได้เลยราคา
คืนมาก ใช่ค่ะ อ่ะ
5,000 บาทค่ะนะคุณลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็เป็นลายเรียบๆนะ
ใช่
ลายมินิมอลนะ
คือญี่ปุ่นจริงๆรู้เลยว่าเป็นญี่ปุ่น
เนาะญี่ปุ่นจริงๆเรียบๆสีดำนี่ก็สวยค่ะน้ำค่ะทรงได้อุ้ยเอวตัวนี้เอวน่ารักค่ะเป็นเอวแบบเอวยางยืดเอวแบบว่าเนื้อผ้าสเปนเด็กสะดุ้งแต่ว่าเรื่องเนื้อผ้าพี่ว่ารวมเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีตั้งแต่ซิลเนื้อผ้าสเปนเด็กสะดุ้งเนื้อยืดเนื้อยีนเอาง่ายๆเป็นรวมผ้านะคะ
ใช่ค่ะค่ะมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าสวยมากนะคะโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเลิศจริงๆไม่ได้มีแค่2รายการนะเมื่อเช้ารายการแรกเป็นเดทเด็กไปแล้ว
เป็นเดรสเด็กค่ะ
ทำไมเดทเด็กเขาน่ารักมากเลยอะ
สวยสะอาดด้วย
หนู move on จากเดทเด็กไม่ได้นะ
จริงค่ะ
เพราะว่าน่ารักจริง
ตัวเองเป็นคนรื้อเป็นคนรื้อให้ดูแล้วรายการนี้เดี๋ยวเรารีวิวใจดีเนาะ
ใช่ เห็นแทบทุกตัว ใช่ค่ะ
รีวิวให้เห็นกันทุกตัวไปเลยนะคะป้า ยังไม่อยากไปกระโปรงดีๆวิสีดำเรียบๆน้ำค่ะดูค่ะอันนี้เป็นกระโปรงอยู่นะตอนนี้
ยังค่ะ อ่ะ
ถ้าแหวกออกคุณลูกค้าจะเป็นกางเกงนะคะเอาง่ายๆทรงคูรอดนะคะป้าสวย
ยูนิโคค่ะ สวยเลย
ขอแบบเป็นดอกๆได้ไหมใส่อยู่บ้านใส่รำรองใส่เล่นใส่เที่ยวได้หมดค่ะอู้ยนี่เป็นกระโปรงน้ำดูรอบแรกเป็นอัดพีชนะ
อ่ะได้ ค่ะ
อัดพีชได้นี่ ถ้าแหวกออกมาเป็นกางเกงค่ะ
อ่า
สวยเลยค่ะเรื่องไซส์มีคะเรื่องทรงนะคะคุณลูกค้าจ๋าก็คะนะคะมีตั้งแต่อะไรนะคะน้ำค่ะประมาณเข่า
ใช่ค่ะ
เรื่องความยาวประมาณเข่าเลยเข่านะคะหรือประมาณ 4-5 ส่วนมีคะมานะคะแต่ว่างานญี่ปุ่นก็ไม่ได้ยาวมากเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้แนะนำเป็นงานเมกานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะได้หลากหลายนะคะสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นนะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าค่ะมีตั้งแต่กางเกงทรงกระโปรงตัวนี้นะเสื้อสูทดำผู้หญิงก็มีค่ะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นกางเกงเลกกิ้งนะคะหรือจะเป็นผ้าเช็ดหน้า
โอ
ลูกค้าผ้าเช็ดหน้าอยากให้ได้ไปนะสำหรับใครที่ขายนะคะซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยหรือจะเป็นงานสเวตเตอร์มี
้
hood เกรดดีค่ะลูกค้าค่ะหรือว่าจะเป็นเสื้อยืดชายแขนสั้นเสื้อยืดชายตัวนี้ก็สวยมาก
ก็ได้นะ
เลิศมากซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยลูกค้าค่ะ
เสื้อยืดผู้ชายนี่คุ้มนะ
คุ้มมาก
8เหลือ 6
ใช่ค่ะ
8,000เหลือ6,000
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าค่ะลดต่อกระสอบก็ 2,000 บาทป้ามีแต่ได้คุ้มๆ
ใช่ค่ะ
9รายการค่ะ
ใช่ค่ะ
9รายการค่ะเน้นย้ำอีกรอบส่วนมากเป็นคุณภาพเกรด A แทบทุกรายการนะคะ เน้นย้ำนะคะ F ได้ F นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็น sport bra เกรด B นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็คุ้มเหมือนกันเป็นงานรวมค่ะพี่เอลค่ะ sport bra ของเราเป็นงานรวมญี่ปุ่นอเมริกา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่ชอบขายงานรวมนะคะลูกค้าจ๋าก็สวยก็เลิศเหมือนกัน รายการสุดท้ายพี่เอลค่ะเป็นกางเกงขาสั้นคาโก้ชายไซส์ใหญ่โอ้ตัวนี้ก็เลิศ
ใหญ่นะ
คือราคาสุดคุ้มเนาะ
ใหญ่ก็คุ้มนะ
ใช่ค่ะ
เป็นแบบว่าเป็นสไตล์ที่หายากเวลาคนขายไม่ต้องซ้ำแบบไม่จำเจด้วยสำหรับตัวใหญ่ๆ
อ่ะ
แต่ตอนนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋า F รหัสนี้ไปก่อนค่ะ เป็นหมวดกางเกงทรงกระโปรง หรือทรงคูรอดงานญี่ปุ่น หรือจะเป็นรหัส BUC
314J
314J 65 ไม่ได้ขาย ขาย 5,000 บาทค่ะ 6,500 ไม่ได้ขาย ขาย 5,000 บาทจ้า ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ ปกติ 36 บาท เกรด A เราว่าคุ้ม เอาไปค่ะ คุณลูกค้าจะ 27 บาทค่ะ บาท
คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว
ขายอีกสักรอบให้แน่ค่ะ
27 บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน 27 บาทตัวละ100อย่างได้
อีกสักครั้งค่ะ
150 ก็ได้
พี่ว่า 89 บาท
ได้
27 บาท
พี่แอลแต่ว่า 89 ตัดใจได้เหรอดูค่ะ
แต่พี่ว่า 89 ไม่ค่อยมีลูกค้าขาย
เนาะ
มีแต่ตัวละ
เพราะว่าเขาสวยมาก
100 พี่เห็นเขาขายในเพจนะ 205 205 208 นะ
อ๋อจริง
คุณลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าขายตัวละ100ทุกตัวนะ ลูกค้าจะได้ต้นพี่ให้เลยต้นทุนต่อชิ้น 30 บาท
อ่ะ
เอาไปซักด้วยค่ารถด้วย ถ้าลูกค้าขายตัวละ100จะได้กำไรตัวหนึ่งนะ 70 บาทบาท
ใช่ค่ะ ดูค่ะสวย
70 บาทเลยด้วยนะ
ใช
จำนวนชิ้น่เข้าประมาณการนะคะ คุณลูกค้าจ๋า150 180 นะ เอาง่ายๆเอาแค่150ตัวก็ได้ อีกตัวหนึ่งขายตัวละน้ำกะจะไม่ขาย150เลยหรอนะ
<laughs>
<laughs> น้ำก็ต้องขายตัวละ150ด้วย
อ่ะ
บางตัวน้ำมันจะขายตัวละ180 ด้วย
ใช
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณลูกค้าจัดแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดลูกค้าด้วยนะคะ
่ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าใครเล่นอยู่แล้วบอกเลยว่าห้ามพลาดลูกค้าค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นเราหมดเร็วมากวันนี้แค่วันที่1นะเราจัดโปรไม่ใช่ว่าบอกว่าจัดโปร5กระสอบแล้วเหลือ5กระสอบนะไม่ใช่นะลูกค้าจ๋าสินค้าไปเรื่อยๆเราจัดโปรเป็น10
ใช่ค่ะ
20ค่ะลูกค้าค่ะแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่5นะลูกค้าค่ะใครที่อยากเล่นนะใครที่เล่นอยู่แล้วนะซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับรายการโปรโมชั่นแล้วก็รหัสนี้จะวนมาโปรอีกทีเมื่อไหร่เรายังไม่ทราบเลย
โอ้ยกับ ไม่กำหนดค่ะ
จริงๆเพราะว่ารหัสนี้ตั้งแต่น้ำเข้าทำงานมายังไม่เคยมีโปรเลยนะ
ใช่ค่ะ
จะ 5-6 ปีแล้วนะคะลูกค้าค่ะวนกลับมาอีกทีเมื่อไหร่ยังไม่ทราบเลยสำหรับใครที่เล่นรหัสนี้อยู่แล้วซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยคุ้มแน่นอนนะคะ
ใช่ ค่ะ เพราะว่าบริษัทบัคของเราถือว่าใจดีนะคะคุณลูกค้าจะคืนจริงๆ
ใจดี
คืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิก ระบบสมาชิกค่ะ คุณลูกค้าจับเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุ เป็นตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นนะคะ ขอให้ลูกค้าแจ้งชื่อกับเบอร์ให้ถูกนะคะ
ใช่ค่ะแบรนด์เยอะจัง
แต่ว่าของ
Uniqlo GU Earth
พี่ก็เจอเยอะนะ แต่ว่าบางตัวไม่ได้หยิบให้ลูกค้าดู คือไปเร็วส่วนมากจะเป็น
มีคนสารภาพแล้ว
GU ค่ะน้ำค่ะ GU จะเยอะๆนิดหนึ่ง
ค่ะ มา พี่แอ๋วเหมาะกับสีเสื้อเรามากเลยอะ
เลิศนะ
เลิศนะสีเขียวแบบนี้
เลิศนะ หรือจะเป็นยีนได้ไหมเรนี่แบบบางๆนะคะทรงแบบนี้สไตล์แบบนี้แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆเยอะๆต้นทุนลูกค้าอาจจะ
อ่ะได้
เพิ่ม
เพิ่มขึ้น
แต่ถ้าเป็นเนื้อผ้าเบาบางนะแล้วก็ไซส์เล็กๆมาเยอะๆต้นทุนลูกค้าอาจจะลดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าก็แล้วแต่เนาะให้เน้นย้ำที่น้ำหนักนะคะ45กิโลนะคะ
ใช่ค่ะ Uniqlo เยอะจัง Uniqlo เยอะมากลูกค้าค่ะ Uniqlo จีมาอีกแล้วค่ะ Uniqlo
มาอีกแล้วเหรอคะ
ขาพันกันแล้วตอนนี้นะคะ Uniqlo ขาพันกัน
ขาอะไรนะ คนจังหวัดหยัง ขาพันกัน
<laughs> เพราะว่าเดินบ่อย
หรือจะเป็นลายแบบว่าลายดอกนะคะคุณลูกค้าจ๋าลายดอกแบบนี้นะคะเต็มตัวมาเลยขออนุญาตนับดอกให้ลูกค้า
เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่เอ๋ค่ะ
หรือจะเป็นวินเทจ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 แบบนี้ก็มีมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ทรงขาของเขายังเป็นทรงกระโปรงค่ะคุณลูกค้าจ๋าหรือทรงคูรอดจะเป็นลายอะไรก็ได้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าหลักๆคือทรงขา นะคะทรงกระโปรงทรงคูรอดนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะเลิศมากแล้วผ้าดีลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นงานญี่ปุ่นนะผ้าดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าคอตตอนผ้ายืดหรือเป็นผ้าซิลนะคะลูกค้าจ๋าผ้าค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเป็นงานญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ใครที่เข้ามาไลฟ์นี้นะลูกค้าค่ะโชคดีมากๆนะเพราะว่าเรารีวิวให้ลูกค้าเห็นกันทุกตัวหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนสำหรับใครที่รับเป็นกระสอบรีวิวนะคะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ
พี่ว่านะนับย้อนหลังให้เลยตอนนี้เหลือ5กระสอบนะ 4-5 กระสอบจบไลฟ์จบคลิปนี้อาจจะไม่ถึงแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าเด้ออย่ารอสายอย่ารอสายกับคุณลูกค้าโอ้คืองามจังเหรอ
GU ค่ะ สวย
คือสวยมากดูค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ตัวนี้ถ้าเรียกขึ้นมาจะใหม่
ใช
แล้วล่องเอาใส่กับแมทใส่กับเสื้อยืดนี่สวยมาก
ได้เลย
หรือจะเป็นทรงครอปก็ได้นะคะคุณลูกค้าจะเอาง่ายๆทรงกระโปรงใส่คู่กับอะไรก็สวย
อุ๊ยอันนี้สวยจัง
นะคะใส่ได้ทุกชุดนะคะแล้วทรงได้สไตล์ได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าจะเป็นอีกหนึ่งรายการโปรดีๆนะคะวันที่1ของเรานะคะ
ใช่ค่ะเปิดหัวมาวันที่1เราก็มีแต่รายการเลิศๆเลยฝากไว้ด้วยช่วงบ่ายนะลูกค้าค่ะไม่ใช่ว่าหมดแค่นี้นะสำหรับโปรเรานะคะช่วงบ่ายมีอีกนะคะ
สวยอ่ะ
ประมาณวัน2วันนะช่วงนี้เราจะเน้นแต่โปรโมชั่นเลยนะใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ค่ะค่ะแจ้งไม่ทั่วถึงยังไงนะคะทักมาหาแอดมินได้หรือว่าเป็นพนักงานขายโดยตรงก็ยังได้นะคะอ่ะใจดีค่ะน้ำค่ะวันนี้พี่ขอรีวิวให้ลูกค้าดูทุกตัวกันไปเลยป้า
ค่ะ Uniqlo ค่ะ
น้ำอันนี้ดอกอ่ะ
เอาทำไมสวยจังตัวนั้น
ดูค่ะ สวยเลยอะนะได้เลยตอนนี้เป็นกระโปรงนะคะคุณลูกค้าจ๋าแหวกขานิดหนึ่งนะคะเป็นทรงกระโปรงเป็นกางเกงอุ้ยน่ารักเนอะ
สวยเนาะ
อุ้ยแล้วเอวของเขาไม่ได้เอวเล็กนะตอนนี้เขาไซส์ประมาณไซส์
สวย
S นะคะคุณลูกค้าจ๋าน้ำดู
สวย
เขาเป็นเอวแบบนี้ส่วนมากทรงกระโปรงเขาจะเป็นเอวด้านหน้าเป็นเอวฟิกนะคะด้านหลังเป็นเอวยางยืดนะคะป้างามเนาะ
แบรนด์เยอะด้วยอ่ะพี่แอ๋ว
ป้า สวยๆ
เอิร์ธค่ะลูกค้าค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นแบรนด์ทางญี่ปุ่นนะคะลูกค้าค่ะมีตั้งแต่เอิร์ธมีตั้งแต่ GU นะคะ Uniqlo นะคะมูจินะคะลูกค้าค่ะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะมีบางตัวที่เป็นป้ายนะคะแบรนด์ทางญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะคะ
น้ำพี่ได้แล้ว
ไหนคะทำไมสวยจังเว้ย
เป็นประมาณขายาวและเป็นพีชใช่ค่ะ
เหลื่อมๆเนาะ
two-tone สไตล์ของเขาสวยเลยอ่ะเอาได้เลี้ยวเอาได้ทุกโตเลยไซส์เราทั้งนั้นค่ะน้ำค่ะไซส์เราไซส์น้ำหรือว่าจะเป็นไซส์เล็กกว่านี้ก็ใส่ได้เพราะเขาเป็นเอวยางยืดนะคะ
ใช่ค่ะขอแค่สะโพกใส่ได้นะลูกค้าค่ะใส่ได้เหมือนกันนะคะสวยๆเลยนะคะมีทั้งซิปและแบบไม่ซิปนะคะมาในนี้
ใช่ ค่ะสุดคุ้มค่ะคุณลูกค้าจาก F ได้ F นะสต็อกไว้ได้สต็อกนะอุ่นใจไว้ก่อนมีของขายกำไรเห็นเห็นค่ะเพราะว่าบริษัทบัคของเราคืนกำไรช่วงเช้านะคะคุณลูกค้าจากกับกางเกงทรงกระโปรงหรือทรงคูรอดขาของเขาเป็นขาที่แฟชั่นนำเทรนสมัยนะคะคุณลูกค้าจ๋าไม่มีวันตกเทรนนะคะ
ใช่ค่ะพี่มารุโกะพิมพ์เข้ามาบอกว่าสวยค่ะพี่มารุโกะค่ะสามารถ CF ได้นะกระสอบนี้ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้ว 5,000 บาทเท่านั้นถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิก 6,500 บาทแต่ถ้าอยากเป็นสมาชิกเลยซื้อ4กระสอบค่ะคุณพี่ขาจ่ายในราคากระสอบละ 5,000 บาท จ่ายยอด 20,000 บาทเท่านั้นนะคะลดไปเลย 6,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตากล้องค่ะอุ้ยน้ำไม่ได้อีกแล้ว
ทำไมน่ารักจัง
คุณลูกค้าจากที่สอบถามเข้ามาสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ลูกแต่ถ้าคุณพี่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเราแนะนำไป4กระสอบ
ใช่ค่ะ อ่ะ
คุณพี่ได้ไปคือคุ้มแน่นอน ไม่มีอะไรคุ้มเท่านี้แล้วคุ้มค่ะน้ำค่ะสุดคุ้มค่ะเอา4กระสอบเลยค่ะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเอาลูกนี้ก็ได้ถ้าเป็นสมาชิกจ่ายยอด
ใช่ค่ะ
5,000 บาทนะยังกับคุ้ม
คุ้มมาก
คุ้ม คุ้มมากค่ะ
และโปรโมชั่นเดือนนี้นะมีแต่รายการแบบอะ
โอ้
เอามาโปรจริงเหรอ
ยแบบ คุ้มมากคืนกำไรนะ
อะทำไมบัสใจดีจังนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่ามีแต่รายการเลิศๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะเราต้องบอกว่าบริษัทบัคของเราถือว่าใจดีนะคืนจริงๆค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเป็นไปได้อยากเอฟเองได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะพี่เอลค่ะเพราะว่าเราคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ
ได้ไหม ที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะยูนิโคจ้า
ป้าหลายๆนะพี่ขอลายอีกสักหนึ่งตัววินเทจมาเลยตัวนี้เป็นเอวแบบว่าเอวเหมือนด้านหน้าเป็นเอวฟิกด้านหลังเป็นเอวแบบเอวยังยืดนิดหนึ่งนะคะคุณลูกค้าจะสวยอ่ะเป็นลายดอกมาเลยอ่ะอันนี้ก็ประมาณนะพี่เปิดไลฟ์จบนะต้องเอาให้หมดกองนะขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดกางเกงทรงกระโปรงหรือทรงคูรอดนะคะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต
โอ้โห ยูนิโคค่ะ
SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะ 6,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 150-180 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะขออนุญาตประมาณการค่ะคุณลูกค้าจ๋า36 บาทค่ะ คืนกำไรวันที่ 1 ที่สดใสค่ะ ต้อนรับเดือนมิถุนายนค่ะคุณลูกค้าจ๋ากับรหัสนี้ปกติราคา 6,500 บาทเราว่าคุ้มไม่ขายค่ะคุณลูกค้าจ๋าบริษัทบัคใจดีเอาไปเลยค่ะ 5,000 บาทค่ะ เอาไปเอาไป 5,000 บาท ลดเลยทันทีค่ะ 1,500 บาทค่ะ จากต้นทุนชิ้นหนึ่ง36 บาท คุณภาพ 7A ไม่ได้ขายค่ะ คุณลูกค้าจะเอาไปเลยค่ะ 27 บาท 7A เยอะๆจ้า
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง LINE ค่ะ Facebook นะคะ เว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางนะคะ คือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะ สำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ